สวัสดีครับ ผมช่างเอนครนายกนะครับ หรือว่าลุงกึ่งช่างเอนครนายกนะครับ วันนี้เรามาดูช่างปักนครนายกนะครับ ประกอบรถออโต้ครับผม มาเดี๋ยวจะบอกวิธีทำครับ อันนี้รถ นูโวหกหกห้าชักสาม ก้าน Y Y แปดสิบ ยืดแต่ตัวถ่วงข้อครับ <coughs> ขั้นแรกครับที่ผมเคยบอกว่าคลิปที่แล้วนะครับว่าให้เอาดินน้ำมันอ่ะอุดหัวไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่า วาล์วชนลงไปเท่าไหร่สุดที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับเรามาดูต่อกันนะครับ อันนี้เรารถมีชักแล้วก็ใส่ใส่ประเก็นชักไว้ด้วยนะครับผม ขั้นแรกเราใส่ไปเสร็จปุ๊บเราต้องเซตหัวลูกให้เรียบร้อยให้ประมาณ ศูนย์จุดแปด หรือ หนึ่ง มิลก็ได้ครับรถขี่เล่น อ่ะกดลงที่ปลั๊ก ขึ้นสุด นี่ครับตึ้ง อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนดูอ่าจับโซ่ ว่ากระโปรงลูกอ่ะติดข้อเหวี่ยงไหม อ่าโอเคไม่ติดนะครับ ไปต่อได้ ใส่เกณฑ์ฝาทองแดงเข้าไป อ่ะแป๊บนึงมาฝา มาดูกันครับว่า เวลาฝาใส่ไปเป็นยังไงต่อครับ ตอนแรกเราประกอบกระเดื่องอะไรครบ ครบปุ๊บ เรามาหมุนดูนะครับอ่ะหมุน หมุนดูเวลาแคมปิดเปิด อ่าปิดวาล์วเปิดคู่ อ่านี่ช่วงช่วงช่วงนี้นะครับนี่ ห่างหนึ่งมิลหรือมิลหน่อยๆก็ผ่านครับถ้ารอบท้ายคือเวลา รอบท้ายถ้าห่างประมาณครึ่งมิลน่ะรับรองครับวาล์วสบายครับ เกี่ยวกันยับ อันนี้หนึ่งมิลผ่านครับ อ่าวาล์วนั่งไหมดูหมุนดูครับ โอเคไม่นั่งผ่านครับ นี่ง่ายทำกันเองได้ เอาให้น้องน้องๆดูเครื่องมือด้วยช่างปลั๊ก อ่านี่ไปทำเอาครับซื้อประแจมา เชื่อมเอา ง่ายๆ ประกอบต่อ ประกอบต่อไป เดี๋ยวมาหมุนดูกันว่า แคมที่เราใส่แล้วมันจะทิ่มดีน้ำมันไปเท่าไหร่ แล้วก็ วาล์วมันจะชนลึกไหม ความห่างของวาล์วกับที่เราหลบไว้ มัน มันพอที่จะไปกันได้ไหมครับ ประมาณนี้เผื่อรอบท้ายวาล์วมันลอยไปชนไหม หรือว่ามันวาล์วสปริงวาล์วมันกลับทันไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบให้ดูเป็นตัวๆเลยวันนี้ออโต้ โอเค อันนี้เขาหมุนหัวใส่น็อตไปเรียบร้อยแล้ว มาตั้งมากัน มา มาตัวไหนครับลูกพี่
นี่ครับ
ตัวไหนครับ อ่าบอกดิ ตัวนี้นะ
อ่า จะตรงกับตรงนี้
อ่า แล้วข้างหลังเนี่ย ข้างๆนะครับ
นี่ครับ ตัวที
ไหนครับ อ่ะ มาดูกันชัดๆ นี่นะครับ เอา อันนี้ เอา เอา อ่า ตัวนี้นะครับ ติ่งตัวนี้ ให้ตรงขีดนี้นะครับ คือลูกสูบขึ้นสุดนะครับผม ติ่งนี้กับขีดนี้นะครับ ได้ไหมครับ เล็งให้ตรงครับ โอเคไหมครับ ดู mark ยังครับ mark ทำไฟตรงไหมครับ
โอเค
อ่า อ่า
ล่างล่าง
นะครับ นี่นะครับ mark มองไม่เห็นเลยแป๊บนึง อ่า เรามาดูกันนะ นี่นะครับ ให้ตรงตัวนี้ นี่นะ ให้ตรงนี้นะ อ่า มา คลิปนี้นั้นหน่อยประกอบเป็นตัวเลย เพราะส่วนใหญ่เราก็จะจะดูอย่างประกอบเป็นตัว เพราะบางครั้งจะให้ดูแค่ฝา ให้ดูแค่อื่นๆเนี่ย อันนี้ประกอบเป็นตัว ใส่ตัวยันโซ่เรียบร้อย เช้านี้ยังไม่ทำงานเลยเนี่ย จะถ่ายเขาดูเนี่ย เขาเรียกร้อง มา ขายแล้วใช่ไหมครับ ขายสุดแล้วนะ โอเค ดูทรงผมช่างผมซะก่อน เป็นไง บาดใจไหม โธ่ นี่ตัดกันเองนะครับ แต่ละคนตัดกันนี่ แต่ร้านไม่เปิดต่อไปจะจะหัดตัดผมเองแล้ว เปิดร้านตัดผมแล้ว ยังไงคลายครับ ประกอบเบื้องต้นคลาย อ่าโอเคดีดแล้วนะตึงโซ่ โซ่ตึงไหมครับ ตึงครับอ่ะดู mark ใหม่ ก่อนหมุน mark ตรงไหมครับ mark หลัง
ใช่
ฮะ
ตรง
มา mark นี่นะครับนี่ตรงกับตัวนี้ แล้วก็ นี่นะครับนี่ดูที่ปลายครับตรงกันลูกสูบขึ้นสุดครับผม ง่ายๆนี่ หาอะไรแย่เลย นี่นะชนลูกสูบขึ้นสุด อ่ะหมุน หมุนดูครับว่าบอลจะชนไหมอันนี้เราก็ยังไม่ได้หมุนเหมือนกัน มาหมุนมาหมุนกันเลย อ่ะโอเคไม่มีอะไรชนนะ มาหมุนอีกรอบนึง โอเคป่ะแกะ ประกอบก่อนง่ายๆหมุนดูรอบนึงไงรถก็ไม่พัง ถ้า ทำอะไรแล้วประกอบเลย มีสนุกครับ รถพัง อันนี้คือ ง่ายๆเราทำอะไรมาเสร็จเราก็มาหมุนประกอบดูก่อนครับ เคล็ดลับง่ายๆ ครับผม มาดูกันต่อ <coughs> ว่าจะเป็นแบบไหน จะสิบนาทีแล้วคลิปนี้ ดูกันมันฮะเนี่ย จะดูคลิปไหนเรื่องรถรุ่นไหนบอกไว้นะครับ เดี๋ยวผม ผมทำไว้ให้ดู เอาแบบง่ายๆนะเผื่อยากๆทำไม่เป็น นี่เรามาทำให้ดูแบบบ้านๆนะครับ ง่ายๆบ้านๆแล้วก็คือเอาไปทำ กันง่ายประกอบกันง่ายครับผม อันนี้งานเสื้องานฝาที่ร้านนะครับเขาเวียงทุกอย่างครับผม สนใจสอบถามส่งทำได้ครับหรือส่งเครื่องทำยกตัวนะครับผม มามาดูกันต่อ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีละอย่างทีละอย่างเนาะ มา ปึ้ง มาดูกัน อ่ะเอาออกมา ยังไม่ต้องออกตึ้ง แล้วหมุนมาแล้วนี่ครับเห็นไหม แสงไม่มีแสงไม่มี อ่าแสงไม่มีนี่ เราจะเห็นเลยว่า แคมตัวเนี้ย กดแค่นี้เอง กดแค่นี้เองแสดงว่า ยังไงก็ไม่ไม่ชนไม่สุด เช่น เราเราหลบวาล์วมาแล้วข้างๆนะครับ มีคนบอกผมว่ารอบท้าย มัน มันแก๊ก แก๊กคือสปริงนิ่มหรือเปล่า หรือว่า น้ำมันบางไหม หรือว่า วาล์วชนไหมก็คือถ้าคุณทำแบบนี้ยังไงก็ไม่แก๊ก ไอ้คำว่าไม่แก๊กของผมคือยังไงก็ไม่ชนแต่ที่มีคนมาคอมเมนต์คลิปผมว่ามันแก๊กทำยังไงก็มันแก๊กก็คือหนึ่ง ต้องดูวิธีทำคุณนะครับว่าคุณทำแบบไหน เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนะเอานี่มา ว่า ดินน้ำมันอ่ะ จากผนังลูกสูบอ่ะถึงเนี่ยเท่าไหร่ นี่นะลึกไหมลึก นี่เห็นป่ะ ยังไงก็ไม่ชนครับ เนี่ย ลึกมากแสดงว่า เนี่ย ยังไงวาล์วอ่ะเวลาวาล์วมันกลับไม่ทันมันร้องมันอะไรยังไงก็ไม่ชนครับ เพราะลูกสูบอ่ะเราหลบวาล์วไว้แล้ว ลึกพอได้ กะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ห้ามิลที่ความลึกอ่ะแต่วาล์วเปิดจริงๆอ่ะประมาณสามมิลอีกสองมิลยังไงก็ไม่ถึงไม่ถึงครับ มามาดูกันต่อ ออกมาครับ มาอันนี้ฝาสูบมา อ่า คำว่ามันแก๊กมันลั่น จะบอกไว้ให้เลยนะครับ อ่า <coughs> มันลั่น หนึ่งครับดูนี่เลยครับ สปริงวาล์ว ไอดีไอเสีย ว่า มันนิ่มไหมมันอะไรไหมแต่ขอเลือกอ่าแต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งคือ เรื่องไล่ค่าสปริงผมไม่ได้บอกนะครับเพราะหนึ่งไปหากันเอาเพราะอันนี้เป็น เรื่องทำมาหากินเนาะก็คือถ้าส่งฝาที่ผมทำผมไล่ไปให้เลยแต่อันเนี้ยผมคือทำคลิปมาให้ดูว่า ทำมาสปริงมันนิ่มอ่ะท้ายมันวักอยู่แล้ว คือหนึ่งทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันวักไม่ให้มันลั่นท้าย เนี่ยคือมีค่าสปริงเนาะ คือหนึ่งถ้าเราเข้าใจอ่ะก็คือกับ แคมตัวไหนเราไล่สปริงตัวนั้นครับเข้าให้เข้ากับหลังวาล์วครับผม เนาะเอาง่ายๆ นี่ครับประมาณนี้งานใช้ โอเคแล้วก็ เลือกไดสตาร์ทกับเฟืองท้ายให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับผม อ่าครับผมสวัสดีครับแค่นี้นะครับ